เทคนิคในการท่องเที่ยวอย่างประหยัดนะครับ ในช่วงกลางวันของประเทศฝรั่งเศสนั้น ก็จะมีคำที่ต้องน่ารู้จักนะครับ คือ plat du jour นะครับ plat du jour ก็คือว่าเป็นอาหารประจำวันนะครับ แต่ละร้านอาหารจะทำอาหารประจำวันเพื่อที่จะแบบว่าเป็นเมนูอาหารราคาย่อมเยาสำหรับทุกคนที่มาทานมื้อกลางวัน บุคคลที่ทำงานอยู่ตามออฟฟิศอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะพักกลางวันก็จะมารีบทานแบบว่าด่วนๆ แล้วก็เขาจะทำราคาอาหารไม่แพงมากนักนะครับ อย่างวันนี้นะครับผมไปซื้ออาหารจากร้านอาหารจีนนะครับ เป็น emporter นะครับ ก็คือ emporter ก็คือว่าเป็นการซื้อกลับบ้านหรือซื้อกลับมาทานข้างนอกนะครับ เป็นข้าวผัดนะครับกับไก่นะครับ ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่6ยูโร40นะครับ เขาให้ส้อมมาด้วยนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็มาทานข้างนอก แล้วก็ซื้อน้ำจากซูเปอร์มาทานก็จะสามารถประหยัดมื้อไปได้นะครับ รสชาติก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามาเที่ยวช่วงตอนกลางวันเราเข้าร้านอาหารได้ ก็สามารถมองหาคำว่า plat du jour นะครับ ซึ่งมีอยู่ทั่วไปทั่วประเทศฝรั่งเศสนะครับ เป็นเมนูอาหารมื้อกลางวันนะครับ ปกติร้านฝรั่งทานในร้านอาจจะแบบว่า 8 9 10 11 12 13 14 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่แพงมาก รีบทาน แล้วก็รีบไปเที่ยวต่อ หรือว่ารีบไปทำงานต่อนะครับ อย่าลืมนะครับคำนี้นะครับ plat du jour นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ